สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นการปรับปรุงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับในฉบับที่สองฉบับปรับปรุงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งยังไม่ล่าสุดนะครับอันนี้เป็นฉบับที่ล่าสุดแล้วนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่จะไปสอบผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารอื่นๆนะครับในเร็ววันนี้แหละนะ สำหรับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการฉบับที่สามนะครับปรับปรุงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ให้ไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ซึ่ง มีผลบังคับใช้ก็วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ในพรบนี้มาตราสาม ในมาตราสามเขาบอกว่าให้ยกเลิกความในมาตราหกแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ กระทรวงศึกษาธิการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนก็คือ มาตราหก มาตราหก ให้จัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการดังนี้นะครับให้จัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการดังนี้อันหนึ่งนะครับหนึ่ง ระเบียบบริหารราชการในส่วนกลางหนึ่งก็คือมีระเบียบบริหารราชการในส่วนกลางต่อไปข้อสอง ระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษานะครับแล้วก็ข้อสามก็คือ ระเบียบบริหารราชการในสถานศึกษาของรัฐ ที่จัดการศึกษาระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคล แต่ไม่รวมถึงการจัดการศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่นนะครับ ที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ ก็หมายความว่าภายในกระทรวงศึกษาธิการนี่ ก็ให้มี ระเบียบบริหารส่วนกลางของกระทรวงเองแล้วก็ให้มีระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็มีระเบียบบริหารราชการในสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษาในระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคลนะครับแต่ไม่รวมถึงการจัดการศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่นซึ่งมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะอยู่แล้ว มาตราสิบ ก็บอกว่าการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางนะครับเมื่อกี้นี้การแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการนี่ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้โดยให้มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้นะครับ ก็คือแบ่งเป็น ที่ขึ้นตรงต่อสำนักนายกรัฐมนตรีที่ขึ้นตรงต่อ หัวหน้าส่วนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนี่ดังนี้ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง สำนักงานรัฐมนตรีนะครับหนึ่ง สำนักงานรัฐมนตรี อันนี้ เป็นสำนักงานรัฐมนตรีสองสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับสาม สำนักงานเลขาธิการสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา แล้วก็สี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ห้า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับสำหรับพรบนี้มีห้าสำนักงานนะครับมีห้าสำนักงานมีห้ากรมนะ แต่เดิมนะครับหกก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาซึ่งสำนักงานการอุดมศึกษาแยกตัวไปเป็นทบวงมหาวิทยาลัยแล้วนะครับแยกตัวไปเป็นทบวงแล้ว เพราะฉะนั้นฉบับนี้แก้ไขนี่มีอยู่ห้าสำนักงานนะครับห้าสำนักงาน สี่กรมนะครับห้าสำนักงานเป็นสี่กรมนะห้าสำนักงานเป็นสี่กรมนะครับก็คือส่วนราชการตามข้อ สอง สาม สี่ ห้ามีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับและเป็นกรม ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นในสำนัก สำนักงานรัฐมนตรีนี่อันนี้ไม่ไม่ถือว่าเป็นกรมนะครับไม่ไม่เป็นกรมไม่เป็นกรม ไม่เป็นกรมแล้วก็ ไม่เป็นนิติบุคคล ไม่เป็นนิติบุคคล ไม่เป็นนิติบุคคลนะ ส่วน ที่เหลือนะครับสี่ สี่สำนักงานนี้สี่สำนักงานนี้เป็นกรมนะครับเป็นกรมเป็นกรมแล้วก็เป็นนิติบุคคลด้วย นิติบุคคล แล้วก็เป็น องค์คณะแล้วก็ในสาม สามสำนักงานก็คือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็สำนักงานการอาชีวศึกษานี่ก็มีองค์คณะในการทำงานนะครับที่ไม่มีองค์คณะก็แค่สำนักงานปลัดกระทรวงนะเพราะฉะนั้น ในการแบ่งส่วนราชการส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการนะครับอันนี้สรุปนะครับอันนี้สรุปย้ำนะครับย้ำสรุปการแบ่ง ส่วนราชการ ส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการนี่มีอยู่นะครับมีอยู่ มีอยู่ หกสำนักงานเออไม่ใช่หกมีอยู่ห้าสำนักงานนะครับมีอยู่ห้าสำนักงานสี่กรมและก็สามองค์คณะนะครับมีอยู่ห้าสำนักงานสำนักงานที่หนึ่งก็คือสำนักงานรัฐมนตรี สำนักงานที่สองก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงสำนักงานที่สามคือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานที่สี่คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานที่ห้าคือสำนักงานการอาชีวศึกษานะครับ มาตราสิบสามเขาบอกว่าในกรณีที่สภาการศึกษาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเสนอความเห็น หรือคำแนะนำต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้ว ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำความเห็นหรือคำแนะนำมาประกอบการพิจารณาเพื่อให้เหมาะสมกับการศึกษาของชาตินะครับมาตรานี้ก็ สรุปสั้นๆก็คือ ในกรณีที่สภาการศึกษานะครับใน ในสภาการศึกษานี่คณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะกรรมการการอาชีวศึกษานี่ได้เสนอความเห็น หรือคำแนะนำต่อรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาไปแล้วนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาสาธิการนี่จะต้องนำความคิดเห็นหรือนำคำแนะนำนั้นมาประกอบการพิจารณาเพื่อให้เหมาะสมกับการศึกษาของชาตินะครับ มาตราสิบแปด สภาการศึกษาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการการอาชีวศึกษาอาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานเพื่อพิจารณาเสนอความเห็นในเรื่องหนึ่งเรื่องใดหรือมอบหมายให้ปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใด อันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสภาหรือคณะกรรมการก็ได้นะครับ อันนี้ก็หมายความว่า สภาการศึกษานะครับ สภาการศึกษาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะกรรมการการศึกษาการการอาชีวศึกษานี่ อาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานเพื่อพิจารณาความเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือมอบหมายให้ปฏิบัติ การอย่างใดอย่างหนึ่งอันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสภาหรือคณะกรรมการนี่ก็ได้นะครับก็คือไม่ทำเองแต่มอบให้อนุนะครับเป็นอนุแต่งตั้งอนุขึ้นมาให้ทำหน้าที่แทนก็ได้ มาตราแปด ให้ยกเลิกความในวรรคห้าของมาตรายี่สิบแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการปีสี่สิบหกและให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนนะ ก็บอกว่า ให้ใช้ข้อความ การดำเนินการในเรื่องการตรวจราชการและการดำเนินการของคณะกรรมการต่างๆที่กำหนดในมาตรานี้ ให้เป็นไปตามกฎหมายกฎกระทรวงกฎ ระเบียบข้อบังคับของกระทรวงหรือส่วนราชการ มติคณะรัฐมนตรีหรือคำสั่งของนายกรัฐมนตรีก็คือ สรุปว่าเป็นการดำเนินการในเรื่องการตรวจราชการหรือการดำเนินการของคณะกรรมการต่างๆที่กำหนดในมาตรานี้ก็คือให้มันเป็นไปตาม ตัวบทกฎหมายตามระเบียบนั่นเองนะครับ มาตราที่เก้า ให้ยกเลิกความในวรรคห้า ในวงเล็บห้าของมาตรายี่สิบสองนะครับและก็ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนใช้ว่าการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา การจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญาแต่ไม่รวมถึงสถาบันวิไลชุมชน ตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันวิไลชุมชน ก็คือการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญาแต่ไม่รวมถึงสถาบันวิไลชุมชนนะครับก็คือไม่ไม่ไม่เอาวิไลชุมชนไปรวมตรงนี้ด้วยนะครับ นะส่วนการการการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาก็ว่ากันไประดับ ต่ำกว่าปริญญาก็ว่ากันไปแต่ไม่รวมถึง ไม่รวมถึงของวิไลชุมชนนะครับ มาตรายี่สิบแปดให้สำนักงานที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตามมาตราสิบวงเล็บสาม สี่ ห้า มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนี่ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักสำนักงานอาจแบ่งส่วนราชการได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง สำนักงาน สำนักงาน อำนวยการนะแบ่งส่วนราชการเป็นสำนักงานอำนวยการแล้วก็สองก็คือสำนักงาน สำนักสำนักบริหารงานหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่าสำนักหรือสำนักบริหารงานนะครับ ก็คือ ให้สำนักงานที่มีหัวหน้าเนี่ยสำนักงานอะไรก็แล้วแต่ที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานี่ตามมาตราสิบวงเล็บสามมาตราสิบวงเล็บสามก็คือ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะครับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สิบวงเล็บสี่ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสิบวงเล็บห้าเนี่ยครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานี่ ให้ แบ่งส่วนราชการให้มีสำนักงานแล้วก็มีสำนักสำนักบริหารงานนะครับอันนี้แบ่งย่อยลงไป มาตรายี่สิบเก้าเมื่อกี้ยี่สิบแปด ให้ส่วนราชการที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตามมาตราสิบวงเล็บสาม สี่ ห้าซึ่งได้อธิบายไปแล้วนะครับ ให้มีเลขาธิการ ซึ่งมีฐานะเทียบเท่า ปลัดกระทรวงนะครับปลัดกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชาและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของส่วนราชการนั้นให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินะ ก็คือ สำนักปลัดกระทรวงนี้ นะครับสำนักปลัดตามมาตราสิบวงเล็บสองในสำนักปลัดกระทรวงนี่จะมีปลัดกระทรวงนะครับเป็น หัวหน้าราชการหัวหน้าส่วนราชการส่วน ส่วนวงเล็บสาม สี่ ห้าก็คือสำนักเลขาธิการสภาการศึกษาสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักคณะกรรมการ การอาชีวศึกษาเนี่ยจะมีเลขาธิการนะครับจะมีเลขาธิการ เป็นหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มาตราสามสิบเลขาธิการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการตามมาตรายี่สิบแปดมีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับเลขาธิการ อำนาจหน้าที่ของเลขาธิการก็คือ รับผิดชอบควบคุม ราชการประจำในสำนักงานแปลงนโยบายเป็นแนวทางและแผนปฏิบัติการกำกับการปฏิบัติงานของส่วนราชการในสำนักงาน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์รวมทั้งเร่งติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการในสำนักงานนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานรองจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของข้าราชการในสำนักงานตลอดจนการจัดทำแผนพัฒนาของหน่วยงานต่างของหน่วยงานของตัวเองนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของเลขาธิการนะครับ หน้าที่ต่อนะครับก็คือให้เลขาธิการสภาการศึกษานะเลขาธิการสภาการศึกษานี่รับผิดชอบบังคับบัญชาสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาอันนี้ อันนี้วงเล็บสามนะครับ ต่อไปให้เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรับผิดชอบและบังคับบัญชาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอันนี้เป็นวงเล็บสี่นะครับ ต่อไปให้เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษารับผิดชอบบังคับบัญชาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานี้วงเล็บห้า วงเล็บห้าคือมาตราสิบวงเล็บห้านะครับ เป็นมาตราสิบวงเล็บวงเล็บสามวงเล็บสี่วงเล็บห้าแล้วก็ให้มีรองเลขาธิการ เป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการและจะให้มีผู้ช่วยเลขาธิการเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการด้วยก็ได้นะครับก็คือ อำนาจหน้าที่ก็คือให้เลขาธิการนะครับเป็นผู้รับบังคับบัญชาของส่วนราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็น สำ เลขาธิการสภาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเป็นต้นนะครับ มาตราสี่สิบก็คือการจัดระเบียบราชการในสถานศึกษา ของรัฐที่จัดการศึกษาระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคลซึ่งสังกัดกระทรวงให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นๆนะครับก็คือ จัดระเบียบราชการในสถาน ศึกษาของรัฐที่มีการจัดการศึกษาในระดับปริญญาเนี่ยให้เป็นนิติบุคคลที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการหรือสังกัดกระทรวงให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วยการนั้นๆมาตราสี่สิบสี่นะครับให้ปลัดกระทรวงนี่ให้ปลัดกระทรวงอันดับแรกนะครับเบอร์หนึ่ง ให้ปลัดกระทรวงต่อไปเบอร์สองคือเลขาธิการ สภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานี่นะครับ ก็คือจากวงเล็บสอง สาม สี่ ห้านี่มาตราสิบวงเล็บสอง สาม สี่ ห้านะครับ กระจายอำนาจนะครับกระจายอำนาจ การบริหารและการจัดการศึกษาทั้งด้านวิชาการ ด้านงบประมาณการบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไปไปยังไปยังคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาโดยตรงนะครับ แต่ไอตัวที่สีเหลืองๆนี่นะครับก็คือคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาณปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งโดน ผลกระทบจากคำสั่งคสช ที่ผ่านมา แล้วก็ยุบไปเรียบร้อยนะครับไม่มีคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาเหลือแต่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็คือให้กระจายอำนาจลงไปสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสถานศึกษาโดยตรงครับ มาตราสิบหกให้ยกเลิกความในวงเล็บสอง สาม วงเล็บหนึ่ง สองและสามของมาตราสี่สิบห้าแห่ง พระราชบัญญัติระเบียบกระทรวงสาธารณสุขสี่หกและให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนนะครับก็ ในวงเล็บหนึ่งให้ใช้ว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอาจมอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับรัฐมนตรีว่าการมอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วย หรือเอ่อศึกษาธิการหรือปลัดกระทรวงหรือเลขาธิการหัวหน้าส่วนราชการซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิการบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ สรุปก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีอำนาจนะครับ อา อาจมอบอำนาจให้หนึ่งละ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาสองปลัดกระทรวงสามเลขาธิการ หรือ หัวหน้าส่วนราชการซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิการบดีนะครับหรือผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ปลัดกระทรวงนะครับปลัดกระทรวงอาจมอบอำนาจให้รองปลัด ผู้ช่วยปลัด เลขาธิการ หัวหน้าส่วนราชการซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิการบดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็คือเป็นการมอบอำนาจ เมื่อกี้เป็นรัฐมนตรีต่อมาเป็นรอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเลขาธิการนะครับ อันนี้อันนี้ปลัดกระทรวงเนี่ยอาจมอบอำนาจให้ รองปลัดกระทรวงก็ได้นะครับ หรือผู้ช่วยปลัดกระทรวง หรือเลขาธิการ หรือหัวหน้าส่วนราชการซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิการบดี หรือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะมอบอำนาจได้ ต่อมาข้อที่สามนะครับ เลขาธิการนี่ครับเลขาธิการมาแล้วเลขาธิการอาจมอบอำนาจให้รองเลขาธิการ ผู้ช่วยเลขาธิการหัวหน้าส่วนราชการซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิการบดี ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการสำนักบริหารงาน หรือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็คือ เป็นการมอบอำนาจเป็นทอดๆลงมานะครับคือเลขาธิการสามารถมอบอำนาจให้รองเลขาธิการผู้ช่วยเลขาธิการหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งดำรงซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิการบดี หรือผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการสำนักงานหรือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับให้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ผู้รับสนอง พระราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับคลิปนี้ก็ หมดลงแค่นี้นะครับยังไงก็เป็นการเพิ่มเติมความรู้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง เปลี่ยนแปลงไม่มากนอกนั้นก็คล้ายๆกันนะครับยังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ